Pas de soleil, pas de soleil,
เดียวกันเลย แต่มันเป็นดินน้ำมันที่ไม่ทิ้งคราบกาวนะฮะ
เห็นว่าซ็อกเก็ตเขาเป็นแบบตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็จะใส่เป็นแบบนี้ จะประมาณนี้ผมว่า
เราก็จะทำเป็นหน้าหัวหรือว่าเราจะทำเป็นใส่เป็นหัวคุณชัชชาตินะครับ ใส่เป็นหัวคุณเมสซี่นะฮะหรือว่าใส่เป็นหัว ของ ตู่ใส่ได้
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอาหัวโมเดลนะครับ หัวเรานี่แหละ หรือว่าหัวดาราที่เราชอบนะครับ มาใส่ในหัวตัว figure นะครับ ก็ยกตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นหัวของผมเองนะครับ หัวของผมเองลองเทียบกันหน้าหน่อยแล้วกันนะฮะ ใกล้เคียงไหมโอเค นะครับ แล้วก็อย่างหัว ตัวเมสซี่นะครับ หรือว่าหัวลุงตู่หรือว่าหัว ของณเดชน์นะฮะก็อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโมเดล1:6 กับ1:8 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซันชิโร่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไอรอนแมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตอนะครับ สิ่งที่เราต้องมีคืออะไร เรามีหัว เรามีโมเดลละ เราก็ต้องมีตัวที่เป็นตัว connect ตัวยึดเกาะนะครับ ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ จะเป็นทิชชู่ ทิชชู่อันนี้ก็จะแบบชั่วคราวนะครับ อันนี้ที่บ้านใครก็มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ชั่วคราวนะฮะ ยัดแบบชั่วคราว ตัวนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นดินกาวนะครับ ดินกาวตัวนี้ก็คือเป็นดินที่ไม่ทิ้งคราบกาว แล้วก็ใช้ reuse ได้นะครับ ไว้แปะรูปแปะอะไรไว้ที่ผนัง แล้วสุดท้ายตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบถาวรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะตัวนี้จะเอา A กับ B มาผสมกัน แล้วมันก็จะทำปฏิกิริยากันเป็น bonding นะครับ อันนี้ก็สุดท้ายสุดเนี่ยก็จะแข็งภายใน 2 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมงก็จะแข็งสนิทนะครับ สุดท้ายสุดอันนี้คือตัวเสริม ก็สมมติว่าในโมเดลเรามัน ต้องการเสริมความแข็งแรงโครงสร้างข้างในก็ใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะครับ หรือว่าใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแป้ง อันนี้แป้งเนี่ยเอาไว้ทำก็คือจะเป็นลักษณะว่า ไว้ถอดแบบได้นะครับโรยก่อนที่จะทำให้มันเป็นตัวแข็งนะครับ
คือสมมติใครที่มีหัวโมเดลของตัวเองแล้วก็โอเคนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถมาสั่งในนี้ได้นะครับ ก็เลือกได้หลายแบบเป็นหัวไปใส่กับโมเดลนะครับ ก็ตัวอย่างที่สั่งได้ก็คือจะเป็นตัวนี้เริ่มต้นที่ 2,680 บาทนะครับ แล้วก็หัวที่จะได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถสั่งได้ก็คือแค่ส่งรูปเดียวมา แล้วก็ทำตัว โมเดล3มิติมา ML ถ้าเป็นไซส์ S ก็จะเป็น1:12นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น M จะเป็น1:8 แล้วก็ถ้าเป็น L จะเป็น1:10 1:6 นะครับ เอามาใช้ได้ โอเคครับผม ส่งรูปอะไรมาได้เลยนะครับ
กันที่แบบแรกแบบชั่วคราวใช้ทิชชู่นะครับทิชชู่ทุกคนก็มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีโมเดลอันนี้เป็นโมเดล1:6นะฮะเป็น figure ที่ขยับร่างกายได้1:6นะครับอันนี้อาจจะเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะฮะก็คือจะเป็น figure ที่ใส่ตัวนี้เราสามารถขยับท่าทางได้ สมมติว่าเราอยากจะเอาหัวของท่านผู้นำนะฮะ มาใส่นะครับก็ถ้าสมมติวางลงไปเลยเนี่ยหัวมันก็จะดกเด็กดกเด็กนะฮะ เราจะทำยังไงให้มันมี volume นะครับตอนนี้เราก็ใช้วิธีการเอากระดาษทิชชู่มานะครับ ฉีกมา ความคิดผมก็อาจจะ2แผ่นหรือ3แผ่นนะฮะขยำครับ ทิชชู่มันจะมีความให้ตัวอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าหัวมันสูงเกินไปหรือหัวมันต่ำเกินไปก็สามารถปรับได้นะครับ ก็ยัดทิชชู่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ลองใส่หัวดู อุ้ยอันนี้หัวสูงไปไหม ถ้าอย่างนี้พอได้ไหมครับ ถ้าแบบนี้ก็คิดว่าพอได้นะครับ ก็ใช้ได้เลย นะครับ ก็หั่นหัวได้ปกตินะครับคราวนี้ก็จะแน่นขึ้นละไม่ดอกแดกแล้วนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวนี้นะครับสมมติว่านี่คือหัวตอนนะครับพอดีตัวนี้ซ็อกเก็ตมันเป็นค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยก็ใช้คัตเตอร์ขูดออกอันนี้เอาหัวคนนี้มาใส่นะครับใส่ลงไปก็อาจจะใส่ ทิชชู่ลงไปนิดนึงนะครับ ยัดทิชชู่ลงไปหน่อยแล้วก็ใส่ลงไป นะครับมันจะมี volume คืนตัวนะครับแล้วก็มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะกระชับนะครับเห็นไหมฮะสามารถที่จะเงยหน้าได้ด้วยนะครับถ้าไม่ใส่ทิชชู่เนี่ยมันก็จะหัวมันก็จะตกลงนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัวแบบที่2นะครับคือชั่วคราวนี้ผมว่าดีนะส่วนตัวแนะนำตัวนี้นะครับก็คือใช้ตัวเขาเรียกว่ากาวดินนะฮะอันนี้ที่ผมเอามาก็คือของยี่ห้อยูฮูนะครับ ก็เอาไว้แตะรูปข้อดีของมันคือมันจะไม่ทิ้งคราบกาวนะมันจะมาเป็นลักษณะเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็ใช้ทีละก้อนหรือ2ก้อนเลยถ้าเราเห็นหัวใหญ่นะครับอันนี้1:6เราก็ใช้2ก้อนเลยนะครับที่เราจะใช้เนี่ยเราก็มาแปะตรงนี้ได้เลย
เรามาแปะตรงหัวตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีความหนืดแล้วมันจะยึดเกาะกับตัวหัวนะครับใส่หัวเข้าไป อันนี้ดูสั้นไหมนะฮะเห็นไหมฮะว่าดูสั้นไปนะครับ ก็เพิ่มครับ
ดูสั้นไปไหมฮะ ดูสั้นไปอีกนิดนึงเนาะ
เพิ่มเข้าไปเลยครับ จะทำให้มันเป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้มันเหมือนดินน้ำมันนะครับหลักการเดียวกันเลย แต่มันเป็นดินน้ำมัน
ที่ ไม่ทิ้งคราบกาวนะฮะ คราวนี้ก็ดีแล้วครับ นี่คราวนี้ก็จะหมุนหัวทำอะไรก็จะอยู่ทรงนะฮะมันจะไม่กระโดกกระเดกแหละ นะครับเห็นไหมฮะก็จะไม่กระโดกกระเดกละหลักการเหมือนกันตัวนี้เหมือนกัน เราถอดหัวออกมานะฮะเราก็เอาตัวดินมาใส่ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะมั้งน่าจะนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วก็เอาหัวอันนี้น้องที่ออฟฟิศนะฮะเอาน้องที่ออฟฟิศมาใส่ ตึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมก็จะอยู่ตัว หัวก็จะให้ได้นะครับให้ตัวได้ ต่อไปเราจะอันนี้จะเป็นแบบยากสุดแล้วก็ advance สุดนะครับก็คือจะเป็นตัว epoxy แบบปั้นนะครับตัวนี้เรามาดูตัวอย่างโมเดลนะครับโมเดลตัวนี้เนี่ยก็คือ Iron Man นะจะเห็นว่าซ็อกเก็ตเขาเป็นแบบที่เป็นแบบยื่นออกมานะครับเป็นยื่นออกมาแล้วก็ใส่ลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราทำสำเร็จนะครับ เราก็จะต้องทำส่วนที่มีที่มันเป็นของแข็งตัวนี้อันนี้ผมเสริมด้วยตัวไม้จิ้มฟันนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็จะใส่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นหัวของคุณชัชชาตินะฮะ แล้วก็ตัวอย่างตัวนี้นะครับตัวซันชิโร่นะครับลักษณะเดียวกัน ก็จะเป็นโมเดลที่ เป็นหัวซ็อกเก็ตแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ก็เราก็ทำโมเดลตัวอย่างก็คือจะใช้ดินตัวนี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ผมโรยแป้งเนาะแล้วก็ใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะครับทำให้มันแข็งก็จะกลายเป็นหัวอันนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองมาเริ่มทำกันดูนะครับอันนี้เป็นหัวของผมเองนะครับหัวผมเองมาใส่ตรงตัวนี้นะครับแต่ถ้าทางคิดว่าอยากจะเอาแบบนี้นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการปั้นดินขึ้นมาครับ ก็จะเป็นดินตัวดิน A กับดิน B นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดิน A กับดิน B
ผมก็เอามาปั้นขึ้นมานะครับ เอาดิน A มาดิน B นะครับ อันนี้ก็จะเหนียวนิดนึงพอดีไม่นานแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังจะปั้นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราผสมไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแข็งนะครับมันจะมีเวลาที่เราไม่แน่นะครับ สมมติว่าเป็นแบบนี้นะครับเราก็เอามาปั้นนะครับ ปิดก่อนนะ นะครับปั้น
อันนี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับก็ยัดเข้าไป นะครับ ยัดเข้าไปจนเต็มเลย มันก็จะเริ่มล้นออกมานะครับ นี่นะครับเราก็เริ่มยัดเข้าไปเนาะเห็นตอนนี้เป็นหน้าตัวเองแล้วเนาะคิดว่าจะประมาณนี้นะครับเห็นใช่ไหมฮะเราทำไงครับ <laughs> อย่าเพิ่งใส่นะครับรอโรยแป้งก่อนเอาแป้งเด็กนะครับไปเอาของคุณแฟนมาก็ได้นะฮะ เราโรยไปล่อๆโรยเพื่ออะไรครับเพราะว่าตอนที่เราจะถอดแบบออกมาเนี่ย ถ้าแป้งเด็กเนี่ยก็จะช่วยทำให้มันถอดแบบออกมาง่ายนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราทำตัวนี้เนี่ยเราต้องถอดออกมาด้วยเผื่อเราเปลี่ยนกลับคืนเป็นหัว Iron Man เนาะ เราก็ใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะครับ นี่ใช้ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันจะสร้างเป็นคล้ายๆเป็นโครงแต่ว่าถ้าใครจะเอาให้ดีนะฮะก็ใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะต้องมาดัดเองนะครับแต่ผมจะเอาแบบง่ายๆที่คนทั่วไปทำได้ง่ายๆนะครับ ก็แทงเข้าไปนะครับ
ไม้จิ้มฟันแทงเข้าไปแล้วก็ตัวนี้เราเริ่มมายัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดู ก็จะต้องมายัดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมายัดไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็จะยัดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรายัดเข้าไปให้เต็ม โอเคครับอันนี้ก็จะทำเป็นหน้าของเราละหรือว่าเราจะทำเป็น ใส่เป็นหัวคุณชาติชาตินะครับ ใส่เป็นหัวคุณเมสซี่นะฮะ หรือว่าใส่เป็นหัว ของ คุณตู่นะครับใส่ได้หมด โอเคขอบคุณนะครับ